เจริญพรกันนะครับ มาทีนี้มาดูในเรื่องพญากระบี่ พญากระบี่แปลว่าอะไร หมายถึงลิงเหรอพญากระบี่มาจากศัพท์บาลีศัพท์บาลีกะปิแปลว่าลิงพอมาเป็นภาษาไทยก็เลยเป็นกระบี่กะปิแปลว่าลิงแต่ลิงไม่ชอบกะปิเรื่องนี้เป็นพุทธจริยาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในคราวครั้งที่พระองค์ยังบำเพ็ญบารมีอยู่ ในสมัยนั้นโยมมีพราหมณ์คนหนึ่งแกเป็นชาวนา ทุกวันแกก็จะไปที่นาของแกแล้วก็ต้อนโคของแกเนี่ยไปเลี้ยงที่ทุ่งนาทีนี้อยู่มาวันหนึ่งพราหมณ์คนนั้นก็ทำหน้าที่ของตนเป็นปกติไปที่ทุ่งนาของตนเองต้อนฝูงโคไป เขาก็ปล่อยให้โคนั้นหากินหญ้าตามธรรมชาตินะส่วนตนเองก็ทำกิจหน้าที่ของตนขุดดินเพื่อที่จะเตรียมพื้นที่สำหรับทำนา พอเขาทำอยู่อย่างนั้นปรากฏว่าเวลาก็ผ่านไปหลายชั่วโมง จนเขากำหนดได้ว่าถึงเวลาแล้วที่ตนเองจะต้องกลับบ้าน แต่ปรากฏว่าฝูงโคที่เขาปล่อยให้กินหญ้าไม่เห็นแม้แต่ตัวเดียว เวลาก็เย็นมากแล้วเขาก็เลยเดินตามหาโคของตนเองแต่ปรากฏว่าหายังไงก็ไม่พบจนในที่สุดชายคนนี้ก็หลงป่าอยู่ หาทางออกไม่ได้ นะหลงอยู่อย่างนั้นถึงเจ็ดวันด้วยกัน ข้าวปลาอาหารก็ไม่ได้กินเมื่อเป็นอย่างนั้นอาหารก็ไม่ได้กินร่างกายก็หิวโซ จนในที่สุดเขาเดินไปเจอกับต้นมะเดื่อต้นหนึ่งซึ่งกำลังออกผลเลย เขาก็เห็นผลมะเดื่อที่มันสุกมันหล่นบนพื้นดินเนี่ยเป็นจำนวนมากเขาก็เก็บกินกินจนผลมะเดื่อที่มันร่วงหล่นบนพื้นดินน่ะหมดแต่เขาก็ยังไม่หายหิว นะจนในที่สุดเขาจึงตัดสินใจปีนขึ้นไปที่ต้นมะเดื่อเพื่อที่จะเก็บผลที่มันสุกอยู่บนต้นมะเดื่อแต่ปรากฏว่าต้นต้นมะเดื่อต้นนั้นเดี๋ยวมันอยู่บริเวณริมหน้าผา พอเขาปีนขึ้นไปปรากฏว่าเขาก็หยิบเอาผลมะเดื่อเนี่ยลูกแรกมากิน พอลูกแรกหมดไปโยมยื่นมือหมายที่จะ หยิบเอาลูกมะเดื่อผลที่สองปรากฏว่า กิ่งมะเดื่อที่ชายคนนั้นเนี่ยเหยียบหักนะเป็นเหตุให้เขาเนี่ยตกลงไปในเหว ลึกถึง หกสิบศอกด้วยกันนะเมื่อเป็นอย่างนั้นเขาก็ไม่สามารถที่จะปีนขึ้นมาได้ ผ่านไปสิบวันโยมผ่านไปสิบวันเนี่ย พระโพธิสัตว์ซึ่งเป็นพญาวานรเนี่ยอาศัยอยู่บริเวณนั้นหาผลไม้กินอยู่บริเวณนั้นโยมมาเจอเข้า ก็เลยเกิดความสงสัยว่าชายคนนั้นเนี่ยเป็นมนุษย์หรืออมนุษย์กันแน่ก็เลยได้ถามว่าใครกันที่อยู่ที่ก้นเหว ชายคนนั้นเห็นพญาวานรถามอย่างนั้นก็ดีอกดีใจโยม นะแล้วก็ได้ตอบกับพญาวานรว่าข้าพเจ้าเป็นมนุษย์ไม่ได้เป็นอมนุษย์แต่ข้าพเจ้าเนี่ยพลัดตกลงมาในเหวเนี่ยนับเป็นเวลาสิบวันแล้วไม่สามารถที่จะออกไปได้ชายคนนั้นโยมก็ได้อ้อนวอนให้พระโพธิสัตว์ช่วยเหลือตนเองให้นำพาตนเองเนี่ยออกไปจากเหวนี้ให้ได้ เมื่อเป็นอย่างนั้นนะพระโพธิสัตว์โยมอาศัยความกรุณาที่มีอยู่ในจิตในใจเห็นบุคคลอื่นที่ตกทุกข์ได้ยากแล้วไม่สามารถที่จะทนดูได้ ก็เลยตัดสินใจที่จะช่วยเหลือชายคนนั้นโดยการพยายามหาเอาก้อนหินก้อนใหญ่ๆนะเมื่อได้ก้อนหินก้อนใหญ่ๆมาแล้วพระโพธิสัตว์ก็เอาเชือกนะมัดไว้ที่ก้อนหิน ส่วนปลายอีกข้างหนึ่งก็มัดไว้ที่ตัวของพระโพธิสัตว์แล้วก็ค่อยๆหย่อนตัวลงไป เมื่อหย่อนตัวลงไปแล้วก็บอกให้ชายคนนั้นเนี่ยเกาะที่หลังนะแล้วก็กอดคอให้แน่น นะชายคนนั้นพอพระโพธิสัตว์บอกอย่างนั้นก็เกาะที่หลังของพระโพธิสัตว์แล้วก็กอดคอ พระโพธิสัตว์ก็พยายามพยายามใช้เรี่ยวแรงกำลังของตนเองเนี่ยปีนป่ายหน้าผาปีนป่ายเหวแล้วก็ดึงเชือกนะดึงขึ้นมาจนในที่สุด สามารถที่จะพ้นจากเหวได้ นะหลังจากนั้นพระโพธิสัตว์ก็อาสาโยมอาสาที่จะ ช่วยเหลือชายคนนี้ พาชายคนนี้เนี่ยไปส่งให้ถึงถิ่นที่อยู่ของมนุษย์ ทีนี้พอเดินทางมาได้สักพักหนึ่งพระโพธิสัตว์เนี่ยนะด้วยความที่ใช้กำลังเรี่ยวแรงเป็นอย่างมากหมดเรี่ยวแรงหมดกำลังเหนื่อยเป็นอย่างมากก็เลยบอกกับชายคนนั้นว่าตอนนี้ไม่สามารถที่จะเดินทางไปได้ ข้าพเจ้าขอนอนพักเอาแรงสักงีบหลังจากนั้นข้าพเจ้าจะพาท่านไปส่งยังถิ่นของมนุษย์ แต่ในขณะที่ข้าพเจ้านอนหลับอยู่ ข้าพเจ้าขอร้องให้ท่านเนี่ยช่วยเป็นยามเฝ้าอันตรายต่างๆที่จะเกิดจากพวกสัตว์ร้ายไม่ว่าจะเป็นเสือเป็นต้นให้กับข้าพเจ้าได้ไหม ชายคนนั้นก็รับปากนะรับปากว่าข้าพเจ้าเนี่ยจะเป็นยามช่วยดูแลให้ในขณะที่ท่านหลับ เมื่อชายคนนั้นรับปากอย่างนี้โยมพระโพธิสัตว์ก็นอนพักเอาแรงหลับไปได้หน่อยหนึ่ง ปรากฏว่าชายคนนั้นโยมเห็นพระโพธิสัตว์หลับอยู่ความคิดที่ไม่ดีมันก็เกิดขึ้นโยมคิดว่าธรรมดาเนี่ย พวกลิง มันก็เป็นสัตว์มันไม่ได้แตกต่างจากพวกเนื้อพวกเก้งพวกกวางสามารถที่จะเป็นอาหารของมนุษย์ได้ พอแกคิดอย่างนี้แกก็หยิบเอาก้อนหินก้อนใหญ่พอสมควรที่อยู่ในบริเวณนั้น ยกขึ้นหมายจะทุ่มลงไปที่พระโพธิสัตว์ซึ่งกำลังหลับอยู่พอยกขึ้นมาได้แกก็ทุ่มลงไปหินก้อนนั้นก็ไปกระแทกเอาที่ศีรษะของ พญาวานรที่เป็นพระโพธิสัตว์ แต่ด้วยความที่ชายคนนั้นอดข้าวมาหลายวันเรี่ยวแรงกำลังวังชาต่างๆก็ไม่ค่อยจะมีเพราะฉะนั้นเขาก็ยกก้อนหินก้อนนั้นเนี่ยได้ไม่สูงมากพระโพธิสัตว์ก็เลย ได้รับบาดเจ็บไม่ถึงกับเสียชีวิต แต่ก็หัวแตกเลือดไหลอาบพอเป็นอย่างนั้นพระโพธิสัตว์ก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา แล้วก็ได้ถามชายคนนั้นว่า ท่านทำกรรมที่ไม่สมควรเราอุตส่าห์ช่วยเหลือท่านนะให้รอดพ้นจากเหว นะแล้วก็จะนำพาท่านเนี่ยไปส่งให้ถึงถิ่นที่อยู่ของมนุษย์ แต่ท่านกลับประทุษร้ายข้าพเจ้าข้าพเจ้าให้ท่านเนี่ยอยู่เฝ้าเวรยามเพื่อป้องกันอันตรายจากสัตว์ร้ายมีเสือเป็นต้นแต่ท่านเองกลับประทุษร้ายเราผู้ที่ให้การช่วยเหลือ แต่นี้พอเป็นอย่างนั้นพระโพธิสัตว์ก็ไม่ได้มีความโกรธกับชายคนนั้นแม้แต่เล็กน้อยท่านกลับพูดว่า กรรมใดก็ตามที่ท่านกระทำไว้แล้ว ขอผลของกรรมนั้นอย่าส่งผลให้ท่านนะได้รับความทุกข์เลยผลกรรมที่จะมีเนี่ยขออย่าให้ผลกรรมนั้นมันติดตามท่านได้เลยต่อจากนี้ไปเรากับท่านเนี่ยเราไม่สามารถที่จะไว้ใจท่านได้อีกแล้ว เราจะพาท่านไปส่งในถิ่นของมนุษย์ เพราะฉะนั้นท่านเนี่ยเดินนำหน้าเราไปเราจะห้อยโหนนะแล้วก็เดินบนกิ่งไม้ ไปตามท่าน พระโพธิสัตว์ก็เลยให้ชายคนนั้นยอมเดินนำหน้า ส่วนพระโพธิสัตว์ก็เดินบนกิ่งไม้ยอมจากต้นโน้นนะแล้วก็โหนไปอีกต้นหนึ่งติดตามชายคนนั้นไป ไปส่งชายคนนั้นจนถึง ถิ่นของมนุษย์แต่พอไปถึงถิ่นของมนุษย์ปรากฏว่าชายคนนั้นนะด้วยผลกรรมที่ตนเองกระทำไว้กับบุคคลที่มีบุญคุณบุคคลที่ให้การช่วยเหลือชีวิตของตนเอง แกเกิดความเดือดเนื้อร้อนใจจิตใจของแกเนี่ยถ้าภาษาธรรมะเขาเรียกว่าอะไรยอทำกรรมไม่ดีแล้วเกิดความเดือดเนื้อร้อนใจเรียกว่าเรียกว่าอะไรเอ่ยภาษาธรรมะภาษาอภิธรรม
กุกุจจะ
เรียกว่ากุดกุจจะยอเกิดความเดือดเนื้อร้อนใจทีนี้พอใจแกมันร้อนแกก็เลยอยากที่จะลงไปดื่มน้ำอาบน้ำให้มันเย็นพอลงไปในน้ำปรากฏว่าน้ำเหล่านั้นนะก็กลายเป็นน้ำร้อนก็ยิ่งร้อนไปอีก
กุจจะ
นะเนื้อตัวของแกยอมร่างกายของแก ถูกต้องกับน้ำบริเวณไหนก็ตามนะผดผื่นมันก็ขึ้นบริเวณนั้น นะแล้วก็แตกเป็นหนองออกมาท่านบอกว่ามีผลเข้ากับเครื่องลูกมะตูมยอมแตกเป็นฝีเป็นหนองออกมา พอเป็นอย่างนั้นยอมร่างกายของแกก็เต็มไปด้วยบาดแผลน้ำเลือดน้ำหนองก็ไหลเยิ้มพอเป็นอย่างนั้น ไปไหนก็ตามพวกมนุษย์ไม่ว่าจะเป็นหญิงเป็นชายเห็นเข้าก็เกิดความรังเกียจ พากันยกมือยกไม้ คอยห้ามคอยขับไล่นะไม่ให้ผ่านมาบริเวณนี้ นะเพราะฉะนั้นชายคนนี้ก็เที่ยวตะเวนไปอย่างนี้โยมไม่มีที่พึ่งไม่มีที่อาศัย ร่างกายก็เหม็นเน่าอยู่อย่างนี้ จนในที่สุดเขาไม่มีที่ไปก็อาศัยไปนอนตามสถานที่ต่างๆข้างทางบ้างข้างถนนบ้างใช้ใบตองนะรองเป็นที่ปูนอนโยม นะแล้วก็นอนอยู่อย่างนั้น เขาได้รับความทุกข์ยากลำบากอย่างนี้ ถึงเจ็ดปีด้วยกันเพราะผลกรรมที่ประทุษร้ายต่อพระโพธิสัตว์นะที่ให้การช่วยเหลือชีวิตแก่ตนเองแต่ตนเองนั้นกลับเป็นบุคคลที่ไม่มีความกตัญญูกตเวที มิหนำซ้ำกลับประทุษร้ายบุคคลที่ นะได้ชื่อว่าเป็นมิตรนะบุคคลที่ได้ชื่อว่าให้การช่วยเหลือตนเอง นะเพราะฉะนั้นชายคนนี้โยมเขาได้รับความทุกข์ทรมาน อยู่อย่างนี้เนี่ยถึงเจ็ดปีด้วยกัน นะใช้ชีวิตอยู่อย่างนี้ นะจนอยู่มาวันหนึ่ง เขานอนอยู่ณบริเวณข้างทาง นะวันนั้นปรากฏว่า พระราชาโยมเสด็จผ่านมาบริเวณนั้น เห็นชายคนนั้นนอนอยู่ ก็เลยได้ถามว่าใครกันมานอนอยู่ในสถานที่แห่งนี้ท่านเป็นมนุษย์หรือเป็นอมนุษย์ ชายคนนั้นก็ตอบว่าข้าพระองค์นั้นเป็นมนุษย์พระราชาก็เลยถามว่าแล้วทำไมท่านถึงได้มีสภาพเป็นอย่างนี้ ร่างกายทำไมเต็มด้วยบาดแผลที่มีเลือดมีหนองไหลออกมาอย่างนี้ในอดีตท่านทำบาปทำกรรมอะไรไว้ ปัจจุบันท่านถึงเป็นอย่างนี้ ชายคนนั้นโยมพอพระราชาตรัสถามอย่างนี้ เขาก็ไม่ได้ปกปิดกรรมที่ตนเองกระทำได้เล่าถึงเหตุการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างให้พระราชาฟังเนี่ยตั้งแต่ต้นเลย หลังจากนั้นเขาก็ได้ กราบทูลกับพระราชาว่า คนทั้งหลายไม่ควรประทุษร้ายต่อบุคคลที่เป็นมิตรต่อบุคคลที่ให้การช่วยเหลือ หลังจากที่เขาพูดอย่างนี้จบกราบทูลพระราชาเสร็จสิ้นปรากฏว่าแผ่นดินเนี่ยไม่สามารถที่จะรองรับเขาไว้ได้ แผ่นดินแยกออกแล้วชายคนนั้นก็ถูกธรณีสูบในสถานที่นั้นทันที เพราะฉะนั้นอันนี้คือบุพจริยาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในสมัยที่พระองค์ยังเป็นพระโพธิสัตว์อยู่ ถึงพระองค์จะถูกบุคคลอื่นเบียดเบียนนะถูกบุคคลอื่นประทุษร้ายยอม นะแต่พระองค์ก็นะไม่ได้ทำความโกรธแค้นนะไม่ได้ทำความอาฆาต กับบุคคลคนนั้นนะมีหนำซ้ำ กลับช่วยเหลือ จนสุดความสามารถนะพาชายคนนั้นเนี่ยไปส่งยังถิ่นของมนุษย์ ถ้าเป็นคนอื่นหรือเป็นเราโยม คนอื่นทำอย่างนี้เราจะยัง นะมีน้ำจิตน้ำใจไปส่งเขาไหมโยม นะคงทางใครทางมันใช่ไหมโยมนะพอกันทีโยม แต่พระโพธิสัตว์ไม่เป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้โยมแสดงถึงน้ำจิตน้ำใจของพระโพธิสัตว์ว่าพระองค์นั้นเป็นบุคคลที่มีจิตใจสูงส่งโยมเต็มเปี่ยมด้วยคุณธรรม ต่อให้บุคคลอื่นจะประทุษร้ายพระองค์อย่างไรก็ตามพระองค์ก็ไม่ได้เกิดความโกรธแค้นกลับช่วยเหลือเขาเต็มที่โยม
ท่านคะแต่ว่าถ้ามองในแง่นี้เขาก็สำนึกผิด เหมือน
นะใช่โยมสุดท้ายชายคนนี้เขาก็สำนึกผิด แต่สำนึกผิดก็คือกรรมที่เขาก็ทำไปเนี่ยนะมันสำเร็จเรียบร้อยแล้ว นะแล้วก็ได้รับความทุกข์ทรมานถึงเจ็ดปี แต่สุดท้ายก็ยังไม่รอดพ้นโยม
เพราะว่าทำกับพระโพธิสัตว์
นะ สุดท้ายก็ถูกธรณีสูบทีนี้ ชายคนที่ประทุษร้ายพระโพธิสัตว์คือพญาวานรโยมคือใคร คือพระเทวทัต
คือภพทุกชาติ
พระเทวทัตอีกแล้ว เรื่องนี้โยมองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านำมาแสดงให้กับภิกษุทั้งหลายฟัง ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น เพราะว่าใน ช่วงนั้นโยมภิกษุทั้งหลายเนี่ยจับกลุ่มคุยกันคุยกันว่า พระเทวทัตเนี่ยทำกรรมที่ไม่สมควรปลงพระชนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยการกลิ้งหินจากเขาคิชกูฏภิกษุทั้งหลายก็นั่งคุยกันอย่างนี้โยมองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จผ่านมาก็เลยตรัสถามว่าภิกษุทั้งหลายพวกเธอนั่งประชุมกันเนี่ยด้วยเรื่องอะไรกันสนทนาอะไรกันอยู่ ภิกษุเหล่านั้นก็กราบทูลตามความเป็นจริงว่าข้าพระองค์กำลังสนทนากันเรื่องที่พระเทวทัตลอบปลงพระชนพระองค์ด้วยการกลิ้งก้อนศิลาจากยอดเขาคิชกูฏ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ก็เลยตรัสว่านะภิกษุทั้งหลาย ไม่ใช่แต่ชาตินี้เท่านั้นที่พระเทวทัตเนี่ยประทุษร้ายเราด้วยก้อนหิน ในอดีตก็เป็นอย่างนี้ พอพระองค์ตรัสอย่างนี้โยมภิกษุทั้งหลายก็เลยอยากฟัง นะพระองค์ก็เลยตรัสเรื่องนี้โยม มหากปิชาดกให้ภิกษุทั้งหลายได้ฟังถึงความประพฤติในกาลก่อนของพระองค์แล้วก็การกระทำในอดีตของพระเทวทัต นะว่าในอดีตเนี่ยพระเทวทัตก็ประทุษร้ายพระองค์อย่างนี้แหละใช้หินเนี่ยทุบนะลงที่ศีรษะของพระโพธิสัตว์ ปัจจุบันก็เช่นเดียวกันโยมเพราะฉะนั้นถ้าเราคิดพิจารณาให้ดีโยมในอดีตเนี่ย เราเคยสั่งสมอะไรไว้ก็ตามโยม มันก็เป็นอย่างนั้นเราลองคิดดูโยมบางคนเนี่ยทำไมเขามีความชำนาญเกี่ยวกับเรื่องอย่างนี้ ยกตัวอย่างก็ได้อย่างธรรมะโยมบางคนบางท่านเนี่ยมีความรู้ความสามารถเกี่ยวกับการเรียนอภิธรรมเนี่ยเรียนอภิธรรมแล้วเข้าใจได้ดีนะแตกฉานแสดงว่าในอดีตเนี่ยเขาเคยสั่งสมเอาไว้เคยศึกษาเอาไว้แต่บางคนทำไมเรียนอภิธรรมเข้าใจแต่พอไปเรียนบาลีกลับไม่ไหวไม่สู้เพราะบางทีบางครั้งการสั่งสมเกี่ยวกับการศึกษาบาลีเนี่ยอาจจะน้อยกว่าเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นความสำคัญว่าอะไรก็ตามทั้งเป็นฝ่ายดีและไม่ดีเนี่ยมันมีผล นะมันก็มีผล ใครที่สั่งสมในสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศลรู้จักให้ทานนะรู้จักรักษาศีลเนี่ยในอดีตเนี่ยเขาเคยประพฤติปฏิบัติอย่างนี้มาแล้วปัจจุบันยอมเวลาเขาจะให้ทานเนี่ยเขาก็ให้ได้ง่ายเวลาเขาจะรักษาศีลเขาก็ยินดีในการรักษาเพราะสิ่งเหล่านี้เขาเคยประพฤติเคยปฏิบัติมาเคยสั่งสมมา ในทางตรงกันข้ามยอมถ้าเราเคยสั่งสมสิ่งที่ไม่ดีไม่งามยอมมันก็จะเป็นไปทำนองเดียวกันบางคนสั่งสมความโกรธเอาไว้เงี้ย ในอดีตเนี่ยเป็นคนขี้โกรธปัจจุบันเป็นไงยอมก็จะเหมือนกันมันก็จะเป็นโทสะจริตมันก็จะเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นเมื่อเราศึกษาหลักธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วทำยังไงเราจะใช้สิ่งเหล่านี้ในการดำเนินชีวิตนะแล้วก็ปรับเปลี่ยนจิตใจของเราให้ถูกต้องตามทำนองคลองธรรมสิ่งไหนก็ตามที่เรารู้แล้วว่ามันไม่เหมาะไม่ควรเราก็พยายามที่จะละนะพยายามที่จะเว้นสิ่งไหนที่เป็นบุญเป็นกุศลนะเราก็พยายามที่จะสั่งสมทีละเล็กทีละน้อยเหมือนอย่างที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงประพฤติปฏิบัติเรานะถ้าพูดถึงการสั่งสมบารมียอมสั่งสมบารมีเนี่ยเป็น องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราก็จะเห็นว่าการสั่งสมบารมีเพื่อเป็นพระพุทธเจ้านั้นใช้เวลานานไหมยอมนานมากทีนี้ถ้าเราบอกว่านานมากนะพระพุทธเจ้าพระองค์ทรงบำเพ็ญจนบารมีเต็มเปี่ยมแล้วสุดท้ายพระองค์บรรลุเป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วนะพระองค์ดับขันธปรินิพพานไปแล้วแต่เราเป็นยังไงโยม
ยังเวียนว่ายตายเกิด
นะเรายังเวียนว่ายตายเกิดอยู่โยมเพราะอะไรโยมเพราะเราไม่ลงมือสักทีโยมหนึ่งไม่ลงมือในการสร้างบารมีเราไม่สร้างบารมีไม่ตั้งเป้าหมายให้กับชีวิตของตนเอง แต่ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโยมตั้งแต่พระองค์ตั้งเป้าหมายหรือได้รับพุทธพยากรณ์จากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าทีปังกร พอได้รับพุทธพยากรณ์พระองค์ก็พิจารณาเลยว่ามีธรรมอะไรที่จะทำให้พระองค์นั้นได้เป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เร็วก็ทรงพิจารณาเห็นพุทธกาลกธรรมโยมสิบประการก็คือบารมีสิบนั่นเองนะเพราะฉะนั้น เมื่อพระองค์เห็นบารมีสิบอย่างนี้แหละจะเป็นเหตุให้นะพระองค์ได้บรรลุเป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อที่จะรื้อสัตว์ขนสัตว์พระองค์ก็เลยเริ่มที่จะบำเพ็ญบารมีอย่างยิ่งยวด ยกตัวอย่างง่ายๆยอมทานเนี่ย พระองค์จะให้ทานเนี่ย เหมือนกับการเทภาชนะที่ใส่น้ำ นั้นแล้วก็คว่ำโยม ในเวลาคว่ำเป็นยังไงน้ำที่มันติดอยู่ที่ภาชนะมันติดไหมโยม ไม่ติดมันก็ไหลหมดแล้ว สิ่งเหล่านี้หมายถึงเวลาให้ทานโยมสละให้ขาด ไม่ได้หมายความว่าให้จนหมดตัวโยม แต่หมายความว่าเมื่อเราสละไปแล้วเราต้องสละให้ขาดสละให้ขาดอย่ามีเยื่อใยในสิ่งเหล่านั้นถ้าเราทำได้อย่างนี้โยมนะก็ถือว่าจิตใจของเรานั้นเข้มแข็งสละก็คือสละไปเลยไม่มีความยินดีพอใจหรือไม่ต้องไปสงสัยว่าเขาจะเอาไปทำอะไร ให้เราทำอย่างนี้พระโพธิสัตว์ก็จะคิดอย่างนี้โยมนะแล้วก็บำเพ็ญบารมีทั้งสิบประการเนี่ยจนครบบริบูรณ์แล้วก็สิบอย่างไม่พอโยมสิบอย่างแบ่งออกเป็นสามระดับมีนาทานะบารมี อุปทานะบารมีแล้วก็ปรมัตถทานะบารมี ขั้นพื้นฐานขั้นกลางแล้วก็ขั้นสูงสุดขั้นพื้นฐานก็เป็นไงโยม ให้วัตถุสิ่งของ ของตนเพื่อเป็นประโยชน์แก่บุคคลอื่นเสียสละออกไปโยมขั้น ระดับกลางโยมอุปบารมีก็เสียสละอวัยวะเป็นทานได้ ไม่ว่าจะเป็นเลือดก็ตามเนื้อก็ตามดวงตาก็ตามพระองค์ให้ได้ สุดท้ายโยมสูงสุดชีวิตพระองค์ก็เสียสละให้ได้เหมือนใน ชาติหนึ่งที่พระองค์เป็นดาบสมีลูกศิษย์เป็นจำนวนมาก แต่ในขณะนั้นพระองค์เนี่ยมองเห็นว่าเสือเนี่ยกำลังจะกินลูกของตนเองบอกให้ลูกศิษย์เนี่ยไปหาอาหารมาเพื่อที่จะโยนให้เสือกินนะมันจะได้ไม่ต้องกินลูกของมันเอง นะพยายามที่จะช่วย นะลูกเสือให้รอดพ้นจากความตายแต่ในเมื่อลูกศิษย์ยังไม่กลับมาสักที สุดท้ายพระโพธิสัตว์ยอมก็โดดลงไป เอาชีวิตของพระองค์นั่นแหละเป็นอาหารให้แม่เสือกินเพื่อที่จะช่วยชีวิตนะลูกเสืออยู่ นะเพราะฉะนั้น สิ่งเหล่านี้ก็แสดงถึงน้ำจิตน้ำใจของพระโพธิสัตว์นะในคราวครั้งที่บำเพ็ญบารมีอยู่เพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายๆอยู่นะไม่ใช่เรื่องง่ายๆแต่ เรายอมเราก็สามารถที่จะทำได้ เรายังไม่ถึงปรมัตถบารมีก็เอาขั้นพื้นฐานทำให้ได้ แค่นี้ก็ถือว่าก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เรานั้นได้สั่งสมเป็นบุญญาบารมีสืบต่อไป เพราะฉะนั้นเรื่องพญากระบี่หรือพญาวานรก็ถือว่าเป็นข้อคิดเตือนใจเราได้อย่างดี ขนาดบุคคลอื่นเนี่ยนับเบียดเบียนพระโพธิสัตว์ถึงขนาดนี้ พระองค์ก็ยังไม่โกรธแค้น ไม่ได้มีความอาฆาต เราก็ต้องน้อมเอาสิ่งเหล่านี้มาไว้ในจิตในใจของเราว่านะเมื่อใดก็ตามที่เราไปประสบพบเจอกับสิ่งที่ไม่น่าชอบใจ นะอันจะเป็นเหตุให้ความโกรธเกิดขึ้นในจิตในใจของเราเนี่ย เราก็คิดถึงการประพฤติปฏิบัติขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในคราวครั้งที่พระองค์เป็นพระโพธิสัตว์ หากเราคิดอย่างนี้ยอมความโกรธที่มันเกิดขึ้นในจิตในใจของเราก็สามารถที่จะดับลงได้ ต้องคิดให้ได้ คิดให้ทันด้วย
ไอ้ทันเนี่ย มันโกรธไปแล้วบางที
เออ ถ้าโกรธไปแล้วโยม ถ้าอย่างน้อยเรารู้ทันก็ยังดีนะ นะไม่หลุดออกมาเป็นคำพูด ไม่ถึงกับต้องใช้ไม้ใช้มือนะก็ยังดีนะแค่เราเห็นว่าเฮ้ยตอนนี้ความโกรธเกิดขึ้นแล้ว
ไม่ลงไม้
รีบเปลี่ยนใจยอมเปลี่ยนอารมณ์ซะนะอย่าไปใส่ใจในสิ่งเหล่านั้น เปลี่ยนอารมณ์ให้เป็นกุศลขึ้นมา อันนี้คือเรื่องพญากระบี่